คนจ๋าคนรอควายเปิดทุกประเทศ ถ้าสมมุติว่าบ่ถืกโฉลกกับเฮาแม่นรินทร์บ่มาให้เด้ บ่ทันหลายทุกคนอย่าพลาดทุกๆแนวทางแม่นรินทร์อยู่ในห้องนี้นะ ทุกๆแนวทางแม่นรินทร์อยู่ในห้องนี้นะจ๊ะ ใครพลาดนะคะถือว่า จะเสียใจทีหลังเด้อมา กดถูกใจมากดถูกใจรัวๆจ้ะ ไปกัน เตรียมแคปเลยเตรียมแคปเลยเดี๋ยวแม่นรินทร์ให้แคป แคปเสร็จพิมพ์คำว่ารวยๆนะจ๊ะ เดี๋ยวแม่นรินทร์ให้แคปนะ แชร์แล้วค่ะแชร์แล้วค่ะน่ารักมากๆเดี๋ยวขอแชร์ก่อนแชร์ถึงไหนแล้ว แชร์หอดใสแล้วเบิ่งก่อน สวัสดีทั้ง FC น้องเนทและ FC แม่นรินทร์ด้วยนะคะ มา เดี๋ยวให้ capture หน้าจอจ้ะ เลขปิงปองแม่นรินทร์ชอบตาม ไม่ชอบผ่านนะคะเดี๋ยวให้แคปนะจ๊ะ ชอบตามไม่ชอบผ่านนะคะทุกคน แบบหนึ่งเด้อเดี๋ยวใส่แคปเด้อ เลขสวยมากใครไม่ทันตอนจับมาดูนะคะไม่ให้ดูอีกแล้วเด้ ผู้ใดบ่ทันรอบแรกรอบสองรอบสามรอบสี่รอบห้ามาเบิงรอบสุดท้ายแล้วเด้อ เลขปิงปองแม่นรินทร์ค่ะรัฐบาลไทยนะจ๊ะงวดวันที่1ตุลาคมนะคะแคปเสร็จพิมพ์คำว่ารวยๆเลยจ้า แคปเสร็จพิมพ์คำว่ารวยๆเลยค่ะทุกคน แคปเสร็จพิมพ์คำว่ารวยๆเลยค่ะ เลขปิงปองรัฐบาลไทยนะคะ แคปเสร็จพิมพ์คำว่ารวยๆค่ะ รัฐบาลไทยเต็มใบอยู่ที่ลิงก์ด้านล่างแล้วนะคะ รัฐบาลไทยเต็มใบอยู่ที่ลิงก์ด้านล่างแล้วนะจ๊ะทุกคนขา รัวหัวใจมารัวๆเลยค่ะ 1,800 คนรัวหัวใจรัวๆห้องข้างล่างเป็นห้องที่ถูกโฉลกใครเข้าไปแล้วให้บอกด้วยนะคะว่ามาจากไลฟ์สดแม่นรินทร์นะจ๊ะ ใครเข้าไปแล้วให้บอกด้วยนะคะว่ามาจากไลฟ์สดแม่นรินเดอร์เต็มใบอยู่ในห้องนะคะ เต็มใบอยู่ในห้องเลยนะจ๊ะ วันนี้นะคะให้ทุกคนโชคดีเฮงๆปังๆวันนี้เป็นวันหวยใหญ่นะคะโชคใหญ่จะมาหาเราถ้าเราพูดดีคิดดีทำดี ช่วยแชร์นะคะบอกต่อเพื่อนนะคะแนวทางฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายและ พิมพ์คำดีๆเข้าตัวพูดคำดีๆเข้าตัววันนี้ทั้งวันอย่าเถียงกับไผอย่าเถียงกับผัวเด้ออย่าเถียงกับผัวอย่าเถียงกับเมียอย่าเถียง กันเด้อจ้าบอกแต่เรื่องดีๆเปิดซับทารับซับมือนี้ห้ามือนี้เขาเป็นมหาเศรษฐี บ่แน่เด้ วันนี้เราอาจเป็นมหาเศรษฐีก็ได้นะจ๊ะทุกคนขา ถ้าตัดเล่นได้ก็ตัดเล่นเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าตัดเล่นได้ก็อย่าลืมตัดเล่นนะจ๊ะ นับถอยหลังแล้วนะคะ5 4 3 2 1 0วันนี้ให้ทุกคนโชคดีเฮงๆปังๆทุกคนจ๋ารัฐบาลไทยเต็มใบแม่นรินอยู่ในนี้แล้วใบแนวทางใครไม่เห็นและไม่ใช่มีแค่รัฐบาลไทยทุกคนฟังนะคะมีรัฐบาลเวียดนามฮานอยดาวโจนส์ทุกๆอย่างทุกคนค่ะลิงก์ด้านล่างห้องนี้เพียงแค่บอกแอดมินแม่นรินว่ามาจากไลฟ์สดแม่นรินหรือว่าเป็น FC แม่นรินแอดมินจะตอบเร็วตอบไวนะคะลิงก์ด้านล่างตรงนี้ขอให้ทุกคนโชคดีในวันหวยไทยนะคะสวัสดี